กันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองในดวงตาฉันของเธอเช่าไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม
เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ ปรบมือให้กับจิมมี่และซีอีกสักครั้งหนึ่งครับ โอ้โห ภาพนี้ผมดูเองผม <laughs> ผมยังเสียงสั่นเลย นะครับ ภาพนี้สวยงามมากนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็น วี ที อาร์ นะครับพิเศษ จากแฟนๆนะครับ ที่วันนี้ตั้งใจ ทำให้พวกคุณทั้งสองคนนะครับ และนี่คือ Final อี พี นะครับกับ Last Twilight เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ มีความสุขไหมครับ แต่ผมเชื่อว่าสองคนนี้คงมีความสุข ไม่แพ้กัน นะครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับ แฟนๆทุกคนไหมครับ ที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน Last Twilight มาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนวันนี้เป็น Final อี พี ครับ เชิญครับ
ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับทุกคน โอเค พี่ออฟไม่น่าต้องหลังเลือกแล้วเนาะ โอเค ครับ ก็ ขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับวันนี้ คือ ที่คอยให้การต้อนรับพวกเรามาตั้งแต่ ตอนไพลอตเปิดขึ้นมานะครับจนถึงตอนนี้ก็ เชื่อว่า ก็มีอีกหลายคนที่ ไม่ได้ ตั้งใจที่จะดูแต่ว่าสุดท้ายมาดูแล้วก็ตามพวกเราจนมาถึงที่นี่นะครับก็ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็ตามครับผม ขอบคุณ คุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาหาพวกเราวันนี้ครับแล้วก็ ฝากติดตามพวกเรานักแสดงทุกๆคนใน Last Twilight ทุกคนก็ต้องเดินทางกันต่อไปนะครับก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับคือ <laughs> พูดอะไรไม่ออกเลยเจอ ฉันจะจำเธอในใจสุดท้ายไปจุกไปเลยครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ Thank you very much.
น้องซีแหละครับ
ครับก็ ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามเราอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผม ไม่คิดว่าจะ มากันเยอะขนาดนี้พอ ผ่านมาเรื่อยๆผมรู้สึกดีใจที่มีพี่ๆทุกคนในครอบครัวนะครับ ผมอยากให้ member ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามากับ member เก่าก็อยากให้เขา make friend กันแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับ นะครับ นะครับ นะเพราะซีรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนก็คือครอบครัวซีซีพยายามจะดูแลให้ทั่วถึงนะครับ หวังว่าแบบทุกคนจะได้รับมันนะครับ หวังว่าได้รับใช่ไหมคะก็ อี พี สุดท้ายแล้วโอ้โห <laughs> ก็อันนี้ขอบคุณเอ่ออ๋อขอขอบคุณทางพี่ถาด้วยนะครับ ขอบคุณทางพี่ถา แล้วก็ทางพี่ออฟ พี่เอ็กซ์ หรือว่าทีม จี เอ็ม เอ็กซ์ ที วี ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสให้พวกเราสองคนได้มายืนตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
เย้จริงๆอีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เป็นแขกเซอร์ไพรส์ของเรานะครับ มาร้องเพลงภาพสุดท้ายเมื่อสักครู่นะปรบมือดังๆให้กับวิลเลียมไลแคนด้วยนะครับ นั่งกันอยู่ข้างๆนะครับ ขอบคุณมากๆโอ้โหวิลเลียมแบบ
ขอบคุณมาก
เป็นเป็นเพลงที่เพราะมาก
ครับ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้กระแสดีมากๆเพลงนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับก็นั่นแหละฉันจะจำเธอในใจครับ
นะครับอ่ะ
เอาพี่เลียวขออีกนิดนึง
อะไรนะครับ
ก็นอกจากจะขอบคุณทุกคนแล้วนะครับก็ขอบคุณซีด้วยนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ทำงานกันอย่างหนักทั้งคู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าเราก็ลุยกันต่อไปครับไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายเราก็ลุยกันต่อนะครับน้องรักน้องนะ
รักอยู่แล้ว
มีแบบในซีรีส์ไหมอะไรนะไม่หล่อแต่แต่รักนะเว้ยชอบมากเลยซีนนั้นอะ
ครับ
แต่นี้มันหล่อไงลองพูดว่าหล่อแต่รักนะเว้ย โอ้
พี่เลโอลองพี่เลโอลอง
ตอนอะไรนะ ทำไมนะ
ลองลองลองกับแฟนคลับ
ลองให้ผมลองทำอะไร
ลองพูดหล่อแต่รักนะเว้ย
แก่แต่รักนะเว้ย หลอกพูดไม่ลงนะครับแล้วก็ดีใจแทนเดย์มากจริงที่สุดท้ายเนี่ยมองเห็นเพราะว่าหน้าพี่บอกเนี่ยมันใสจริงๆนะ
ใส่มาก
นะครับอ่ะโอเคทีนี้ถามหน่อยอันนี้ในฐานะของจิมมี่ซีมีอะไรอยากจะบอกตัวละครหมอกกับเดย์ไหม
ครับ ขอพูดถึงเดย์ก่อนแล้วกันนะครับ เดย์ นายก็ได้ทุกอย่างตามที่นายต้องการเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายที่แสนดี ครอบครัวที่เดย์รัก คุณแม่คุณพ่อได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อย ได้ตากลับมา ได้เพื่อนออกัส ได้จีกลับมา ได้ชีวิตเดิมๆกลับมา โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร แล้วก็ได้พี่หมอกลับมาด้วย ก็นายจงรักษามันไว้ให้ดีนะครับ ยินดีด้วยกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเดย์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันก็ได้สอนเดย์ให้ได้เติบโตขึ้นเป็นเดย์ในทุกวันนี้ แล้วก็เป็นเดย์ในที่ทุกๆคนรักนะครับ ผมในฐานะจิมมี่ก็รักเดย์มากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ไอ้หมอก อืม นายเปลี่ยนชีวิตเรามากเลยนะหมอก ก็ขอพูดถึงนายก่อนละกัน เติบโตขึ้นมากตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่หน้าเยินๆติดคุก จนเป็นเชฟที่ต่างประเทศ แล้วก็ได้มีแฟน ถึงแม้ว่าครอบครัวนายจะล้มหายตายจากไปหมดแล้ว แต่ว่านายก็ได้ครอบครัวใหม่มา ไม่ว่าจะเป็นเดย์ พอใจเพื่อนรัก พี่ไนท์ พี่ชายสุดที่รัก แล้วก็คุณแม่คนใหม่ คุณละมนครับ ได้ครอบครัวใหม่ที่ดีมากๆ แล้วก็ได้มาอยู่ในสังคมใหม่ที่ดีมากๆ ได้โอกาสชีวิตใหม่ที่ดีมากๆ ยินดีกับนายด้วยหมอก แล้วก็จงใช้ชีวิตกับเดย์ แล้วก็กับทุกๆคนอย่างดี เหมือนที่นายเคยได้ดูแลเดย์ตลอดการทำงานของนาย ก็ขอให้โชคดี รักนายมากนะหมอก
เดย์ล่ะครับ
ครับ ก็อยากบอกพี่หมอกว่าเขาเก่งมากๆที่เดินทางมาคนเดียวแล้วก็จนมาเจอกับผม ขอบคุณพี่หมอกที่เขาไม่ย่อท้อกับน้องเดย์แล้วก็คอยดูแลเรา ไม่ว่าเราจะหัวรัดฟัดเหวี่ยงขนาดไหนเขาก็เขาก็เอ็นดูเรา ก็ขอให้พี่หมอกเป็นแฟนกับน้องเดย์นานๆนะ
ตลอดไปสิ
ตลอดไปอยู่แล้ว แต่นานๆก็ดี
โอเค โอเคครับ
<laughs> ครับ สำหรับน้องเดย์ ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกน้องเดย์คือเขาต้องผมอยากจะยินดีกับเขามากกว่าเพราะว่าเขาโชคดีมากๆเลยที่เขาได้เจอพี่หมอกผมก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันถ้าเอไม่ได้เจอพี่หมอกแล้วใครจะมาแทนที่ตรงนั้นก็ผมว่าก็ขอฝากน้องเดย์ไว้ในอ้อมกอดทุกคนนะครับแล้วก็ฝากพี่หมอกด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ขออีกสักคำถามหนึ่งเพราะว่าตะกี้จิมมี่พูดถึงซีไปแล้วซีพูดถึงเฮียจิมหน่อยสิ
ผมผมรู้สึกว่าผมผ่านอะไรกับเฮียมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮียเป็นคนเดียวที่เขาคอยให้การสนับสนุนผมไม่ว่าจะยังไงแล้วก็เวลาผมเจอเรื่องที่ทุกข์ใจมากๆแกมักจะเป็นคนหนึ่งที่คอยบอกผมสอนผมเพราะช่วงถ่ายซีรีส์ผมผมผ่านจุดนั้นมายากมากๆแต่ผมดีใจมากๆที่ณตรงนั้นมันมีพี่จิมมี่อยู่ด้วยถ้าถ้าถ้าไม่มีพี่จิมมี่ตรงนั้นผมผมก้าวมาไม่ได้ขนาดนี้แล้วผมก็อยากจะบอกว่าแบบต่อให้พี่จะโกรธผมหรืองอนผมผมก็จะรักรักพี่แล้วก็
เราอะเราอะงอนพี่เราอะงอนพี่เนี่ยเขารอฟังอยู่อะที่ญี่ปุ่นแท็กมาเต็มเลย
เอาเหรอ
อ่ะต่อต่อต่อ
ครับ รักเฮียนั่นแหละอืม
ครับรักเหมือนกันครับ
เดินทางมาไกลแล้ว
โอเคครับปรบมือดังให้กับจิมมี่และซีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับจิมมี่ซีมากๆเลยนะครับ ที่ถ่ายทอดบทหมอกและเดย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ รวมไปถึงขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยนะที่ทำให้ Last Twilight นะครับ สมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับผมถ้าเรื่องนี้ขาดใครไปเนี่ยก็คงจะไม่สมบูรณ์และประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนจดจำภาพทุกๆฉากของ Last Twilight นะครับ ไว้เป็นอัลบั้มนะครับ ที่จะอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนตลอดไปนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองนะครับ ทุกคนเยี่ยมมากครับวันนี้ นะฮะเอาละและนี่คือทั้งหมดนะฮะของ Last Twilight Final อี พี Fan Meeting นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ รวมถึงขอบคุณนะฮะจิมมี่และซีครับปรบมือดังๆ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โดมครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้จิมมี่กับซีนะครับ ไปซับหน้าซับตา ต่อไปจะเป็นช่วงถ่ายรูปกันครับ โอเคนะครับอ่ะเชิญครับ เย้เย้